สวัสดีครับ Ohmo นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์สีเขียวนะครับสีเขียวคือนิรันดร์ วันนี้ก็จะมาดูกันว่าต้นไม้ของ Ohmo นะครับมีต้นอะไรกันบ้างแล้วก็หลักการเลี้ยงต้นไม้ในคอนโดนะครับมีหลักการยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของห้อง Ohmo นะครับจะเป็นมุมที่สำหรับวางต้นไม้อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงต้นไม้นะครับมีพื้นที่ที่แสงเนี่ย ทั่วถึงของเขาเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะต้องได้รับแสงจากธรรมชาตินะครับ อาจจะใช้แสงสังเคราะห์ได้แต่ว่า Ohmo คิดว่าแสงธรรมชาติเนี่ยเลี้ยงเขาได้ดีมากกว่านะครับอันนี้คือสภาพของต้นไม้ที่อยู่ในห้องนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่รับแสงจากหน้าต่างตัวนี้เลย คือพวกนี้จะเป็นพวกใบอ่อนจะเป็นพวกใบเขียวก็ ถ้าเกิดว่า วันไหนที่แดดไม่พอเนี่ยก็จะต้องเปิดหน้าต่างออกนะครับเพื่อให้แสงแดดเนี่ยเข้มขึ้น แล้วก็ สามารถให้น้องเนี่ย มีแสงสำหรับสังเคราะห์แสงได้ปรุงอาหารได้นะครับ เรื่องต่อมาเลยก็คือเรื่องน้ำกับเรื่องดินเนี่ยจะสัมพันธ์กันนะครับการให้น้ำก็คือให้น้ำก็ต่อเมื่อที่ดินเขาเนี่ยเขาแห้งนะครับแต่ว่าไม่ต้องแห้งมากเหมือนแคคตัสนะครับก็คือ ประมาณแห้งประมาณวันสองวันก็สามารถรดน้ำได้แล้วนะครับสูตรดินก็คือจะต้องเป็นสูตรดินที่เราปรับปรุงแล้วก็เป็นสูตรดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับคือต้นไม้ทั้งหมดที่ Ohmo ซื้อมาเนี่ย ก็ผ่านการ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ใส่ดินที่พอเหมาะกับต้นของตัวเองได้แล้วนะครับ อย่างเช่นต้นใหญ่ๆเนี่ย พวกนี้ จะต้องเป็นเครื่องปลูกที่มีลักษณะที่ร่วนแล้วก็ระบายน้ำได้ดีกว่าพวกกระถางเล็กกระถางเล็กเนี่ยดินก็จะแน่นกว่ากระถางใหญ่นะครับเพราะว่าเวลารดน้ำเนี่ยมันจะได้พอดีกัน อากาศที่ดีนะครับจะต้องเป็นอากาศที่ถ่ายเทได้สะดวกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอากาศไม่ถ่ายเทเนี่ยต้นไม้เขาจะมีการคายน้ำออกมาที่ปลายใบนะครับแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจถ้าเกิดว่ามันคายน้ำออกมาเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยกำลังปรับตัวนะครับ แต่ว่าอย่าให้เขาปรับตัวตลอดนะครับก็พยายามรักษาสภาพแวดล้อมให้มันคงที่ที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามีต้นอะไรกันบ้าง อันนี้ต้นนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นทิวเลนเซียนะครับทิวเลนเซียก็จะเป็นสับปะรดอากาศพวกนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้ดินนะครับก็ใช้การฟอกกี้ฉีดน้ำเอา ต้นนี้ก็คือ ออกดอกไปแล้วแล้วก็ออกหน่อมาเวลาออกดอกเสร็จแล้วมันก็จะมีหน่อขึ้นมาใหม่แทนทดแทนต้นเดิมนะครับ อันนี้ ต้นนี้ฟอร์มใหญ่เลยต้นนี้เป็น Philodendron Red Emerald นะครับชื่อไทยก็จะเป็นมรกตแดงนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ ยกยอดนะครับเป็นไม้ยกยอดมันก็จะโตช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าแอบติดด่างมาตรงใบนิดนึง Ohmo จะเป็นคนชอบลุ้นติดด่างก็คือเขามีเชื้อด่างอยู่แต่ว่าเขายังไม่แสดงออกมานะครับ มาดูตัวนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่รองลงมา ใบใหญ่รองลงมาก็จะเป็น Dark Lord นะครับ Dark Lord ก็จะมีคล้ายๆกับ Red Emerald เหมือนกัน แต่ว่า Dark Lord เขาจะใบจะเรียวยาว เป็นหัวใจเรียวยาวนะครับ แล้วก็ลำต้นจะตั้งตรงได้ดีกว่า ซื้อมาเพราะว่าฟอร์มเขาสวยนะครับ แล้วใบก็อันนี้ใบมากลางที่เราเริ่มบาน ใบเริ่มมันละ ใบสวยมาก ส่วนต้นเล็กนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ดำ Homalomena นะครับ เสน่ห์จันทร์ดำ จันทร์ดำต้นเล็ก ต้นเล็กน่ารักเชียวนะครับ เรามาดูต้นใหญ่พวกนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำก็จะมีใบที่ค่อนข้างเข้มนะครับ สีเข้ม สีค่อนข้างเข้ม แล้วก็ใบเล็กกว่าเสน่ห์จันทร์โกเมน พวกนี้เป็นโกเมน โกเมนจะเป็นหัวใจชมพูนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ เป็นรูปหอก เป็นสามเหลี่ยมนะครับ หูใบเขาจะกางออกนะครับ ไม่เหมือนพวกนี้จะเป็นรูปหัวใจนะครับ อันนี้จันโกเมนต้นเล็ก แอบติดด่างเหมือนกัน ติดด่างนิดนึงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Philodendron Caramel Marble นะครับ เป็นพิณนาค ชื่อไทยคือพิณนาค ต้นนี้ก็ แอบติดด่างมา ก็เลยซื้อมานะครับ อันนี้เป็นไม้เนื้อเยื่อ เขาก็บอกว่า แม่เขาเป็นด่างก็เลยซื้อมา ดูจากยอดเขาเนี่ย มันมีสีที่สีแดงผสมขาวก็เลยซื้อมา มันมีความด่างอยู่นิดๆ ตัวนี้ก็เพิ่งกลางแอบมีด่างอยู่นิดหน่อยนะครับ พอได้ลุ้นบ้าง พิณนาคต้นใหญ่มากๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน พิณนาค อันนี้ก็เป็นไม้เขียวธรรมดานะครับ ชื่อไทยก็คือกุมารดำเรียกทรัพย์ ชื่อ ของเขาก็คือ Black Cardinal นะครับ Philodendron เนี่ย Ohmo ชอบมากเลย เพราะว่าใบเขาแบบ มันคือใบใหญ่แล้วก็ใบค่อนข้างแข็งนะครับ ส่วนต้นเล็ก ต้นเล็กตรงนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันทน์นาคนะครับ เสน่ห์จันทน์นาค อันนี้ต้นเล็กใบยังไม่ออกฟอร์มนะครับ ใบยังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Pink Princess Philodendron Pink Princess Marble นะครับ เห็นไหม อันนี้ยังอนุบาลอยู่ ก็ อยู่ให้น้องอยู่ในนี้ประมาณอีกเดือนนึงก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น Epi Phenum นะครับ Epi Phenum อันนี้คือ2ต้นที่เอามารวมกันนะครับ ตอก็คือทำเอาเองนะครับ ตัวนี้ใบก็ค่อนข้างด่างสวยงามนะครับ แต่ว่าพวกด่างเนี่ยจะเลี้ยงยาก อย่างเช่นตรงนี้ใบมันฉีก มันไม่ได้ฉีกด้วยตัวเอง อันนี้ Ohmo ตัดออกเพราะว่าใบเขาเกิดหยดน้ำลงไป ไปจับแล้วมันทำให้ใบแบบ เป็นแผลก็เลยจะต้องตัดออกนะครับ ถ้าไม่ตัดออกก็จะต้อง มันจะลามนะครับ หมดแล้วเนาะหมดละ โอเคอันนี้ให้ดูใบดีกว่า อันนี้เป็นใบของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ เสน่ห์จันทน์ประกายดาว ประกายดาวก็คือ มันมีความด่างกระจายกระจายประกายดาวก็คือต้นนี้แหละ ประกายดาวก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนที่มีด่างกระจายนะครับอันนี้คือมุมอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านนอกกันนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นส่วนของระเบียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับ ที่เราแช่ไว้เอามาตากแห้งนะครับเพื่อที่จะเก็บไว้ต่อไปไว้ใช้ อันนี้ก็เป็นพิณนาคอีกต้นหนึ่ง พิณนาคอันเนี้ย โดนตัดยอดไปเพราะว่าโดนแมลงกินนะครับ ตรงนี้จะเป็น เสน่ห์จันทร์ขาวที่ใบ โดนแดดไหม้นะครับเราก็เลยจะต้องเอามาอนุบาลข้างในนะครับซื้อมาเพราะว่าเขาขายมาแบบถูกมาก100 บาทก็เลยซื้อมานะอันนี้ก็จะเป็น จันโกเมนแต่ก่อนเขาอยู่ตรงนี้ แล้วแดดค่อนข้างแรงนะครับคือพวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยเป็นพวกใบอ่อนมันก็เลย ทนแดดได้ไม่นานนะครับมันก็เลย เหลืองเลยนะครับถ้าใบเหลืองเลยแล้วเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้นะครับใบเขาเหลืองแล้วเหลืองเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำอีกต้นหนึ่งนะครับเสน่ห์จันทร์ดำส่วนนี้ก็จะเป็นจันนาค จันนาคใบใหญ่กว่าเดิมนะครับแต่ว่ายังต้นเล็กอยู่ อันนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะครับ จันทร์สัมฤทธิ์เนี่ยสีเขาจะสีแดงทั้ง ข้างหลังใบก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ texture ใบเขาก็จะเป็นแบบขรุขระแบบนี้ จะเป็นไม้หายากไม้แรกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนพวกนี้จะเป็นฮาวเทียพวกตระกูลไม้อวบน้ำนะครับพวกนี้ก็จะชอบอากาศแห้งก็เลยอยู่ข้างนอกได้แต่ว่าไม่ได้ชอบแฉะนะครับ วัสดุปลูกเนี่ยก็จะต้อง ค่อนข้างโปร่งเลยโปร่งกว่าพวกฟิโลอีกนะครับจะไม่มีการเก็บความชื้นใดๆทั้งสิ้นอันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับต้นกำลังโตนะครับ ใบต้นของใบเมื่อกี้นะครับ จันทร์ประกายดาวก็ต้นเล็กๆก็คือก็แพงอยู่นะจ๊ะ อันนี้ต้นสุดท้าย สำหรับเสน่ห์จันทร์ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์หอมนะครับ จันทร์หอมจะมีสีเขียวอันนี้ต้นเล็กอยู่นะครับต้นเล็กอยู่เวลาเปลี่ยนกระถางก็คือหอมมากอันนี้เพิ่งรดน้ำไปอันนี้ก็จะเป็นแมมมิลาเรียนะครับชอบแดดอันนี้ก็จะเป็นยิมโน นะครับยิมโนธรรมดา
ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ในคอนโดนะครับอย่างแรกเลยที่จะต้องคำนึงก็คือสถานที่ที่เรานำต้นไม้นั้นไปวางนะครับก็จะต้องมีแสงที่เพียงพอนะครับเพราะว่าต้นไม้ใช้แสงในการสังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าต้นไม้บางตัวเนี่ยชอบแสงเยอะบางตัวชอบแสงน้อยก็ต้องศึกษาในความแตกต่างของแต่ละชนิดของเขานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของวัสดุปลูกนะครับวัสดุปลูกกับการรดน้ำเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าวัสดุปลูกเนี่ยระบายน้ำได้ดีเราก็สามารถรดน้ำได้บ่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวัสดุปลูกเนี่ยมันแน่นเกินไปการรดน้ำเนี่ยก็จะต้องเว้นช่วงระยะห่างให้มันห่างมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำลดไปฉ่ำเช้าเย็นตลอดเวลาเนี่ยอาจจะทำให้เขาน็อกแล้วก็จมน้ำแล้วก็ไม่ได้รับออกซิเจนทำให้รากอาจจะเน่าได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ Ohmo คิดว่ามันสำคัญก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ถ้าเกิดว่าห้องเนี่ยมันเป็นอากาศอับมากเกินไปเนี่ยต้นไม้อาจจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติเนี่ยอากาศเขาถ่ายเทได้สะดวก แต่การอยู่ในห้องที่อับๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยน็อกได้ หรืออาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยคายน้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องควบคุมปริมาณของความชื้น แล้วก็ปริมาณของอากาศที่มันถ่ายเทได้ดีนะครับ อย่างของ Ohmo เนี่ยก็จะมีการเปิดพัดลมกับเปิดแอร์อยู่ในห้องตลอดนะครับ ก็ยังเปิดได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยู่ห้องเนี่ยก็อาจจะเปิดหน้าต่างออกนะครับ ทำให้อากาศเนี่ยมันสามารถถ่ายเทได้ดีนะครับ ก็พยายามดูความชอบของต้นไม้ แล้วก็อย่าให้สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปรวดเร็วกระทันหันนะครับ ต้นไม้อาจจะน็อกได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ จะเป็นอะไรนั้นก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาขอได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ